Z ที วี
บริษัท มิตซูบิชิ มอเตอร์ ประเทศไทย จำกัด ดำเนินโครงการ มิตซูบิชิ มอเตอร์ ช่วยหมอต่อชีวิตสู้ภัยโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่อง ต่อยอดศักยภาพด้านการผลิตมาสู่การสร้างสรรค์นวัตกรรมด้านความรับผิดชอบต่อสังคม ผลิตเครื่องอบฆ่าเชื้อ ยู วี ซี และมอบให้แก่โรงพยาบาล สี่ แห่งในจังหวัดชลบุรี เพื่อใช้สนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ทางการแพทย์ การพัฒนาเครื่องอบฆ่าเชื้อ ยู วี ซี โดยพนักงานของ มิตซูบิชิ มอเตอร์ ประเทศไทย ถือเป็นการต่อยอดงานวิจัยที่ได้รับการรับรองในการนำเทคโนโลยี ยู วี ซี มาปรับใช้เพื่อฆ่าเชื้อไวรัส โดยอุปกรณ์ที่ผลิตขึ้นนี้สามารถฆ่าเชื้อไวรัสบนหน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า และหน้ากากที่ใช้ในการผ่าตัดที่ใช้แล้วได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้สามารถนำหน้ากากอนามัยเหล่านี้กลับมาใช้ซ้ำได้อย่างปลอดภัย และยังสามารถช่วยลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากการขาดแคลนหน้ากากได้อีกด้วย
สวัสดีครับ Over the past two months, Thailand has been coping with COVID nineteen pandemic. However, current COVID nineteen situation in Thailand is getting better. On behalf of Mitsubishi Motors Thailand, I would like to express my sincere appreciation and thank doctors and healthcare professionals as they work tirelessly to take care of patients and slow the outbreak. Today, Mitsubishi Motors Thailand, with production capability, expands the scope of C S R to develop, produce, and support U V C virus killers equipment for hospitals in Chonburi. I would like to send the best wishes to all Thais. Stay safe and stay healthy.
พนักงานทุกคนที่ มิตซูบิชิ มอเตอร์ ประเทศไทย ต่างมีส่วนร่วมในโครงการนี้และเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าเมื่อเราทุกคนต่างร่วมมือร่วมใจกัน ประเทศไทยจะสามารถคงอัตราของผู้ติดเชื้อให้อยู่ในระดับต่ำอย่างต่อเนื่อง และสามารถผ่านพ้นความท้าทายนี้ไปได้ในที่สุด